ทักทายสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเล่นเกม ROG Ally ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ว่ายังน่าซื้ออยู่ไหม เป็น อี พี หนึ่งนะครับ มาครับ ผมจะมาพูดในตัวของเครื่องเล่นเกม ROG Ally เลยนะครับ ส่วนตัวผมใช้เป็นระบบ Windows นะครับ ไม่ได้มีระบบเสริมเป็นระบบ SteamOS ส่วนตัวผมเล่นมาแล้วตั้งแต่เดือนมกรานะครับ วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันนี้เดือนแปดนะครับ เดือนสิงหาแล้วจะเข้ากันยา ผมคิดว่าเครื่อง ROG Ally เป็นตัวเริ่มต้นของใครๆได้เลยนะครับ ผมซื้อมาตอนนั้นราคา หมื่นสามพัน เนาะ มีประกันเหลืออยู่ ห้า เดือน ผมไปดูใน Shopee Lazada ในเวลานี้ ขายเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าหากมีโค้ดส่วนลดที่เพื่อนๆเก็บไว้เนาะ สามารถเอาไปใช้ในตรงนั้นได้ น่าจะได้สัก เก้าพัน ไม่ก็ แปดพัน ผมเห็นช่วงหนึ่งผมดูที่เขาโพสต์ลงใน Facebook เนาะ เขาบอกว่าเขาได้ราคาเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ใน Shopee Lazada ผมจะรีวิวค่อนข้างอวยไปทางเครื่องขาวนะครับ เพราะว่าใช้งานตัวเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือผมรีวิวในช่อง YouTube ของผมนะ Josh Youtube มีคุณ People เข้ามาคอมเมนต์นะครับ บอกว่าให้รีวิวตรงนี้ให้แค่เครื่องขาวครับ ไม่ต้องเอาอุปกรณ์อะไร ก็เลยจะมาบอกว่ามันน่าซื้อนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ในตอนนี้ มันรับจบนะครับ มัน มันทำงานเหมือนกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เครื่องเล็กก็มันคือ พี ซี Handheld เนาะ เดี๋ยวผมเปิด เดี๋ยวผมนะเปิดเป็นระบบที่ตรงนี้มันมากับเครื่องเลยนะครับ ถ้าเราตั้งค่าเป็นหน้าจอตรงนี้ หนึ่งพันแปดสิบ พี มันจะจอใหญ่ แล้วเราก็ต้องมาปรับตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ให้มันจอเล็ก เนี่ยครับ ก็จะรู้นะ มันละเอียดมากครับ มาครับ มาดูสเปคภายในเครื่องของเรา ROG Ally เนาะ ผมจะใช้นิ้วแตะๆนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆ อยากใช้พวกประเภทเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะแตะให้ดูเลย เกี่ยวกับเครื่องของเรานะครับ ข้อมูลอุปกรณ์ ตรงนี้จะคือ เอ เอ็ม ดี Ryzen แซด วัน นะครับ Extreme นี่คือรหัสเครื่องผมครับ ไอ พี เครื่องผม ตรงนี้จะเห็นว่าเป็น Fanching เอส หกหกศูนย์ สอง เทราไบต์นะครับ เพราะว่าผมทำการอัปเกรดไปแล้ว เพื่อให้มันมีความมีความจำเยอะขึ้น ตัวเก่าผมน่ะ อยู่ในเครื่องนี้ครับ อันเล็กๆเนี่ย ผมมาใส่ในตัวนี้ ตัวเก่าจะ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ มันจะอ่านไฟล์แค่ สองพันสี่ร้อย นะครับ อ่านไฟล์ ต่อวินาที ซึ่งมันทำงานได้ค่อนข้างดีครับ แต่ว่ามันไม่พอเรื่องความจำเท่านั้นเองครับ ตัวที่ผมอัปเกรดไปนะมันแรงครับ ห้าพัน เมกะบิตต่อวินาที มันจะตัวใหญ่แล้วก็ต้องตัดฝาหลังด้วยตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆ จะซื้อน่ะ ผมแนะนำว่าซื้อเป็นตัวแบนก็ได้ครับ ไม่ต้องมาซื้อตัวอ้วนเหมือนผมก็ได้ มันจะค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ ติดตั้งง่าย แล้วก็ซื้อตัวแปลงมาด้วย แนะนำว่าก่อนจะซื้อเครื่องนี้น่ะ คุณยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปกดไลค์แฟนเพจ ROG Thailand ก่อนครับ เพราะว่าในนั้นเขาจะมีการอัปเดตและพูดคุยเกี่ยวกับเครื่อง ROG Ally ค่อนข้างเยอะครับ คุณจะเห็นผมในนั้นเลยครับ จอร์จในนั้นเลยล่ะ จอร์จดับเบิลจัมครับ ใน Facebook ส่วนตัวผม ผมจะมีการอัปเดตแล้วก็พูดคุยให้คำปรึกษาเพื่อนๆในนั้นด้วย บางท่านที่เขาไม่รู้นะครับ แล้วก็จะมาแชร์กันด้วย ผมก็มีตัวที่ผมไม่รู้เหมือนกับระบบ SteamOS น่ะ ผมยังไม่เคยลองใช้ ผมจะไม่รู้ มันจะมีพี่อยู่คนหนึ่งสองคนอยู่ในนั้นนะครับ ที่เวลามีเพื่อนๆที่ใช้ SteamOS เขาจะออกมาแนะนำให้เลย เพราะว่า เขามีความรู้ตรงนั้นที่ค่อนข้างแบบ อัดแน่นความรู้นะครับ เล่าประสบการณ์จากที่เปลี่ยน เอส เอส ดี นะครับ ความไวจะเพิ่มขึ้นเนาะ จากปกติอ่านไฟล์ตัวเดิมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เมกะบิตเมกะบิตต่อวินาทีเนาะ ตรงนี้จะเป็น ห้า เมกะบิต ได้ไล่ความความจำขึ้นมาเพิ่ม จาก ปกติแล้วผมจะตั้งแรมเครื่องนะครับ แรมตรงนี้อ่ะหกกิกนะครับ หลังจากที่อัปเกรด เอส เอส ดี แล้ว เครื่องมันแรงขึ้น ผมก็ปรับใช้แค่สีครับ จากรีวิวทดสอบเล่นเกมมาทั้งหมดแล้ว ปรับไฟนะครับเป็นระบบ manual ตรงนี้ครับ ปรับเป็นระบบ manual ผมจะเล่นเกมแค่ สิบห้า วัตต์นะครับ ตรงนี้ผมปรับแค่ สิบห้า วัตต์ ตรงนี้ ยี่สิบ ตรงนี้ ยี่สิบห้า เล่นเกมลื่นครับ ลื่นแบบไม่รู้จะลื่นยังไงแล้ว หัวหัวคำมั่มฟาดพื้นไปเลยครับ ดีใจมากเลย ก็คือเล่นเกมสนุก เกมของผมก็เอามาทดสอบค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ใน YouTube ที่ผมทำยังไม่หมดนะครับเกมนะคุณดูนี่ สิบเจ็ด เกมนะ ยังไม่หมดเลยนะครับ มันจะเหลืออยู่แค่ Witcher กับ Black Desert นะครับ ที่ยังไม่ได้ทำนะ กับ One Piece แล้วก็ State of Racy สอง นะครับ อ่านถูกไหม ยังไม่รู้ แล้วก็มี สอง เกมข้างบนนี้ จี ที เอ ที่มีน้องคนหนึ่งนะครับ อยากให้ผมทำ เกี่ยวกับในเครื่อง ROG Ally เนาะเป็นเป็น ไฟว์ เอ็ม ครับ ผมยังไม่ได้ทำเลย ผมจะมาอัดคลิป รีวิวก่อนว่าเครื่องนี้มัน น่าซื้อไหมในปีนี้ ตอบให้เพื่อนๆชื่นใจนะครับ ยังไงก็น่าซื้อครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อัปเกรด เอส เอส ดี หนึ่งเทราไบต์ก็แค่ พันนิดๆครับ ถ้าเอาสองเทราไบต์ก็ สามพัน นิดๆเองครับ สองพันแปดร้อย นะ ได้อยู่นะครับ บางท่านอาจจะซื้อตอนที่ส่วนลดมีเยอะนะครับ ได้แค่ สองพันเก้าร้อย หรือ สองพันห้าร้อย ก็มีครับ สองเทราไบต์ มันมีหลายตัวให้เลือกใช้มาก เอส เอส ดี น่ะ ตัวที่เป็น top top น่ะ ตัวที่เป็นสีดำน่ะ Black ตัวที่เป็น Black เอส หนึ่งพัน นะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย เอ็น เจ็ดพันหนึ่งร้อย ผมก็เห็นนะครับ ตรงนั้น โอ้โห พี่เขาใช้แบบว่าอ่านไฟล์ เจ็ดพันหนึ่งร้อย น่ะ ผมเห็นผมยังอยากได้เลย ตัวไปที่ผมจะอัปเกรดก็คือ เป็นแบตเตอรี่ครับ เป็น แปดหมื่น นะครับ เป็นตัวที่เป็น เจ็ด แปดหมื่น นะครับ ตัวนั้นน่ะ แปดหมื่น ที่เป็นมาเป็นไฟนะครับ แปดหมื่น แต่ว่าราคามันจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ ก็ค่อนข้างแรงอยู่ ตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะซื้อไหมในเดือนหน้า ยังคิดอยู่ครับ ลังเลอยู่นะ ว่าจะซื้อไหม เพราะว่าเราก็ต้องดูด้วยว่าเราออกไปใช้งานนอกบ้านเยอะไหม หรือว่าเราเล่นใช้ Wi-Fi แล้วก็เสียบสายชาร์จเล่นไปด้วยในบ้าน หรือไม่ก็ซื้อ power bank สักตัวหนึ่งนะครับ มาใช้ แนะนำว่าให้เป็น หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ปล่อยไฟ หนึ่งร้อย วัตต์เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวที่ผมซื้อมานะ แปดร้อย กว่าบาทนะ ตัวนี้เป็นของ Ugreen อ่ะ ผมรีวิวให้เลย อ่ะ Ugreen นี่ตัวนี้ หนึ่งร้อย วัตต์ เมื่อก่อนผมไม่คิดว่ามันจะใช้ได้นะ ปล่อยไฟ สามสิบ วัตต์ตรงนี้ มันมีรูที่เขียนว่า output นะครับ ปล่อย หนึ่งร้อย วัตต์ ผมก็เพิ่งมา มาเห็นที่หลังนะครับ ที่แรกคิดว่ามันใช้ไม่ได้ มันเป็นอะไร ที่เขาเรียกว่า power นะครับ power สามสิบ วัตต์ เดี๋ยวผมเสียบแล้วครับ อ่ะ นี่ไงครับ มันขึ้น สามสิบ วัตต์ตรงนี้ ตรงนี้แค่ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ Ugreen สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับ หนึ่งร้อย วัตต์ จบนะครับ ตรงนี้ตัวเสริมเรา มาครับ ผมจะแนะนำต่อ หากเพื่อนๆที่ ซื้อมาเพื่อเล่นเกมครับ แนะนำ SteamOS นะครับ ตรงนี้ รับจบแน่นอน ยังมีข้อมูลอีกเยอะมากเลยครับ ที่ผมยังพูด ไม่หมดนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ แต่ขอแนะนำว่า หากใครที่ต้องการที่จะเริ่มต้นเข้าวงการ Handheld นะครับ Handheld ก็คือพวกเครื่องเล่นเกมอย่างมีหน้าจอแบบนี้แล้วก็มี จอยติดในเครื่องอย่างเช่น Switch สอง ที่กำลังมาแรงตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่นะครับ สามารถต่อออกจอได้ถึง โฟร์ เค แต่ไอตัวที่เป็น อาร์ โอ จี น่ะแนะนำว่าให้ซื้อฮับนะครับ ซื้อฮับตัวที่มันต่อออกจออย่างนี้นะครับ ที่มีรูมีจออะไรเชื่อมต่อจอได้ แนะนำให้ให้มีคำว่า โฟร์ เค นะครับ แล้วก็รองรับ สามสิบ วัตต์ด้วย ตรงนี้จะดีมาก แล้วก็เพื่อนๆต้องไปซื้อสายชาร์จอีกนะครับ ที่ชาร์จให้มันเกินร้อยวัตต์ก็ยิ่งดีครับ แต่ราคามันจะแรงนะ ตรงนี้นะ ถ้าอัปเกรดเสร็จสรรพทั้ง เอส เอส ดี แล้วก็ พวกแบตด้วยนะครับ เป็น แปดหมื่น เนาะ ผมคิดว่าน่าจะจบอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นิดๆนะครับ เพราะว่าตัวเดิมเราซื้อมาก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อย่างเงี้ย ถ้าเป็นเวลานี้ ก็อัปเกรดให้จบเลย แรงโคตรๆเลยนะตรงนั้นน่ะ ก็คือ สองหมื่นห้าพัน ไปเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็มาตอบให้แล้วนะครับว่าปีนี้น่าซื้อนะ อันนี้เครื่อง อาร์ โอ จี ตัวนี้ รับจบแน่นอนตัดต่ออะไรก็ไวนะครับ ส่งไฟล์โอนไฟล์ข้อมูลอะไรก็ วิ่งเร็วหมดเลย จบในปีนี้เลยครับ หากคลิปวิดีโอนี้ พี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ